สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนี่ครับ ธนบัตรชนิดราคา สิบบาทนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นพระบรมรูปทรงม้านะครับนี่นะครับ ข้อมูลของธนบัตรฉบับนี้นะครับ เพื่อนๆเป็นแบบที่ สิบสองนะครับ แบบที่ สิบสองนะครับออกแบบมาในคอนเซปต์มหาราชนะครับ เพื่อเผยแผ่ พระเกียรติคุณของสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปจำลอง นะครับ พระบรมรูปทรงม้าของรัชกาลที่ห้านะครับ ตรงลานหน้า วังดุสิตนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ นะครับ ข้อมูลก็หลักๆนะครับ เนื้อของธนบัตรนี้ครับ สีก็จะเป็นสีออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ประกาศใช้ วันที่ห้ากันยานะครับ สองห้าสองสามนะครับ แล้วก็จ่ายแลกเมื่อวันที่สองกันยา สองห้าสามแปดนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับ ขนาดของธนบัตรนะครับ อยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ คูณ สิบสามจุดสองศูนย์ เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับ เป็น พระบรมรูป ฉายาสาธิสลักษณ์ในรัชกาลเก้านะครับ นะครับ แล้วก็ทรงเครื่อง เต็มยศจอมทัพนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทรง นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับ ระบุคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ ข้างบนจะเป็นโค้ดนะครับ ของธนบัตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นชนิดราคา สิบบาทนะครับ เพื่อนๆ มุมนี้ก็เป็น สิบบาทครับ ส่วนมุม นี้ก็จะเป็นรูปของพระครุฑพ่าห์นะครับ ช่องว่างตรงนี้จะเป็นลายน้ำนะครับ เพื่อนๆ ลายน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆ ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับ มีพระประธานนะครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกคร่าวๆไปตะกี้นะครับ ก็คือ ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้านะครับ จำลองรูปจากพระบรม นี่ครับ นี่ครับ พระบรมทรงม้านะครับ ของรัชกาลที่ห้านะครับ แล้วก็ จำลองอ่านี่ครับ จำลองมาจาก อ่า หน้าพระลานนะครับ หน้าพระลานนะครับ พระราชวังดุสิตนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ตอนนี้ ธนบัตรแบบนี้นะครับ ถ้าที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่นักเล่นหาจะซื้อหากันจำนวนเป็นปึกๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีราคานะครับ แต่ตอนนี้ถ้า แบบเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับเพื่อนๆผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับก็มีราคา ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับถ้าไม่ใช่ธนบัตรลักษณะแปลกปั๊มแปลกหรือรายละเอียดที่แปลกเนี่ยครับ นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาหลักสิบถึงหลักร้อยเพียงแค่นี้นะครับ อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอในเพจหรือในเว็บไซต์ ใดก็ตามครับแต่ถ้าเกิดมีการแจ้งขายราคาเกินหลักร้อยนะครับเพื่อนๆอย่าหลงเชื่อนะครับเพื่อนๆอย่าหลงเชื่อนะครับ นี่นะครับ โอเคครับยังไง ผมให้ข้อมูลธนบัตรอ่าสิบบาทเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปผมจะแนะนำเหรียญ เหรียญแบบไหน เหรียญไทยหรือเหรียญเทศนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามดูกันนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูธนบัตรแบบไหนลักษณะแบบไหนแล้วก็ ความแปลก อยู่ที่ตรงไหนจุดไหนของตัวธนบัตรแล้วก็ตัวเหรียญแต่ละเหรียญนะครับเดี๋ยวมาตามดูกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Warit คนหลายเหรียญ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ